พูดถึง T Music นิดนึงค่ะ
ครับก็สำหรับ T Music นะครับเราก็เป็นบริษัท ค่ายเพลงนะฮะน้องใหม่นะฮะก็ ตั้งใจที่จะทำขึ้นมานะฮะเพื่อเพื่อที่จะแบบว่าสนับสนุนสำหรับนักดนตรีแล้วก็นักร้องที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็อาจจะยังไม่มีสังกัดนะฮะหรือไม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะฮะก็เราก็ตั้งใจที่จะ support ตรงนั้นด้วยนะฮะสำหรับ T Music นะครับ
รู้สึกกดดันไหมครับกับการที่ต้องแบบว่าย้ายบ้าน หลังจากหลังเดิมมาสู่บ้านหลังใหม่
เรื่องเรื่องการย้ายบ้านนี่ไม่ไม่กดดันครับเพราะว่า คุยกันแล้วก็ จากลากันด้วยดีฮะ
อ่าฮะ
ไม่มีปัญหาครับผม
คือ confirm ว่าไม่ได้มีอะไรมีวางแผน
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหากับบริษัทเก่าครับรักกันดีเหมือนเดิมฮะ
ครับผมอ่าแล้วพอมาอยู่ในอ่าค่ายใหม่เนี่ยแนวเพลงแล้วก็ลักษณะของการทำเพลงเนี่ยยังคงความเป็น A-MOB ไว้เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างอะครับผม
ครับก็จะ หลักๆก็จะใกล้เคียงเดิมนะฮะก็จะเป็นเพลงเพลงป๊อปนะฮะอาจจะเป็นเพลงช้าบ้างแล้วก็เร็วบ้างนะฮะก็ตามแต่จังหวะสมควรนะฮะตอนนี้มันเป็นช่วง ปลายปีพอดีก็เลยอยากจะปล่อยเพลงสนุกๆมาให้ได้ฟังกันนะครับ
จากที่เราเคยเคยเคยอยู่อยู่กับค่ายแล้วมีการอ่า ได้รับการดูแลเนาะแล้วทีนี้คือต้องมาตั้งแท่นบริหารเองเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับกับกับหน้าที่การงานตรงนี้
ครับ ครับ ก็น่าตื่นเต้นดีนะฮะน่าตื่นเต้นดีก็ถ้าหลายๆคนพอจะจำได้เนี่ยเมื่อสักประมาณเจ็ดปีก่อนหรือแปดปีนะครับผมก็เคยทำบริษัทขึ้นมาเล็กๆอันนึงชื่อว่า Music Mob นะฮะแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าประสบการณ์ยังน้อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออมันก็ได้ได้รับการบ่มเพาะนะฮะจากจากบริษัทที่เราเคยอยู่มาเนี่ยเราก็เข้าใจในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นแล้วก็เอ่อเห็นช่องทางมากขึ้นนะฮะก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะน่าจะมีพอจะมีหนทางให้เราเดินบ้างสำหรับ T Music นะฮะ
จากที่เราเคยเคยเคยทำอ่าเพลงให้กับตัวเองเนาะแต่ว่ามาวันนี้เนี่ยเราต้องมีการอ่าเหมือนกับพัฒนาแล้วก็ทำเพลงให้กับศิลปินท่านอื่นด้วยตรงนี้เนี่ยเรามีการวางแผนยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละศิลปินก็อาจจะจะต้องมีคอนเซ็ปต์แตกต่างกันไปตรงนี้พี่เอมอมีการแบบเอ่อแบบดีไซน์ยังไงให้แต่ละคนยังไงบ้าง
ครับ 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 ก็จะพยายามพยายามให้ศิลปินของเราเนี่ยหลากหลายนะฮะก็คือจะไม่ไม่พยายามเน้นไปที่แนวใดแนวหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นเพลงป๊อปบ้างร็อกบ้างหรือว่าลูกทุ่งเพื่อชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะพยายามให้หลากหลายให้ไม่ให้ไม่ซ้ำกันนะครับผม
มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับการ อ่ามาทำค่ายใหม่กับในครั้งนี้ครับผม
มาถึงตอนนี้นี่ถามความมั่นใจนี่ก็ต้องบอกว่าเต็มร้อยครับเต็มร้อยนะฮะเพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือเรามีมีมีกำลังมีเงินสนับสนุนด้วยนะเพราะว่าเรามีบริษัทแม่อย่างที่ทราบเมื่อกี้นี้นะครับก็ ความมั่นใจก็น่าจะเต็มร้อยถึงอาจจะเกินร้อยด้วยซ้ำ
โอเคครับ
แล้วส่วนตัวน้องๆล่ะคะ
เป็นไงมาอยู่ค่าย
จะให้พี่โอ๊ต
อ่ะ
ส่วนตัวก็ ดีรู้จักกับพี่เออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับในฐานะของโปรดิวเซอร์ด้วย แล้วก็พอดีอยากร่วมงานกับพี่เอก็เลยมาขอพี่เอนะครับว่าง่ายๆ <laughs> ครับผมมาขอพี่เอทำเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงปล่อยเพลงออกมาชอบไหมครับ
โอเคครับชอบมากครับผมตรงตรงตามที่ทางวงต้องการครับผม
แล้วจะมีปล่อยอะไรออกมากันอีกไหม ซิงเกิลใหม่
อ่ะเดี๋ยวก็เร็วๆนี้อาจจะมีครับผม ขอบคุณครับ
ครับ feedback ตอนนี้เนี่ยก็เอ่อเราเพิ่งจะปล่อยไปนะฮะเพิ่งจะปล่อยเพลงเอาเมื่อเมื่อจะสักสองวันที่แล้วเนี่ยนะฮะอาจจะยังไปไม่ครบทุกสถานีด้วยนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องดูอีกสักนิดนึงอาจจะเป็นต้นเดือนหน้าก็คงจะพอจะเดาทางได้ว่ามีผลตอบรับเป็นยังไงบ้างนะครับ
แล้วจะมีศิลปินใหม่ในสังกัดออกมาอีก
มีครับมีเรื่อยๆแน่นอนครับเพราะว่าเอ่อตอนนี้ในเรื่องของแผน year แผนการทั้งปีเนี่ยเราก็เริ่มวางเอาไว้แล้วฮะก็จะมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะน่าจะน่าจะสักประมาณ สองสาม เดือนเราจะออกมาสักสองศิลปินโดยประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้มีอยู่กี่ศิลปินคะ
ตอนนี้หลักๆตอนนี้มีแค่นี้ครับมีสอง
หมายถึงว่าที่ต่อแถวจะออกค่ะ
<laughs> มีสอง อ๋อสำหรับปีนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณหก หกเบอร์ครับผมสำหรับปีนี้นะฮะ
โอเคครับงั้นฝากหน่อยครับผม
ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับเอ่อพวกเรานะฮะ A M O B นะครับแล้วก็วง Rock w e i l e r นะฮะเป็นวงน้องใหม่แล้วก็ค่ายใหม่ล่าสุดเลยก็คือ T Music นะฮะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อๆไปพี่จะเอ่อให้ความเอ่อเขาเรียกอะไรเอ็นดูแล้วก็มาสนับสนุนพวกเราอีกนะครับขอบคุณมากๆเชิญครับเชิญอ่ะ
ให้น้องๆฝากของวงหน่อย
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวงน้องใหม่นะครับ Rock w e i l e r นะครับกับเพลงสนุกสนุกนะครับผมเต้นได้โยกได้นะครับน่ารักน่ารักฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมติดตามหน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
จะหาติดตามชมฟังได้ที่ไหนบ้างบอก
YouTube ครับผม YouTube Channel ครับพิมพ์มอไซค์เฮงซวยเจอเลยครับผม นะครับมีให้ดูฝากกดด้วยนะครับผม <laughs> ฝาก follow ด้วยครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ